ภูริทัตชาดก เป็นประวัติการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระชาติที่ทรงบำเพ็ญศีลบารมีอย่างเด่นชัด ศีลบารมีคือการสำรวมกาย วาจา ใจ ให้สงบเรียบร้อย มีความอดทนอดกลั้นเพื่องดเว้นจากความชั่ว โดยมีคุณธรรมคือหิริโอตัปปะ ในพระชาตินี้ พระโพธิสัตว์ภูริทัตตนาคราช ได้บำเพ็ญศีลบารมีอย่างยิ่งยวด ยอมทนทุกข์ทรมานแสนสาหัส และยอมสละได้แม้แต่ชีวิตของตนเอง พระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นพญานาคชื่อว่าทัตตะ เป็นโอรสของพญานาคราชทัตตรส ผู้ปกครองเหล่านาคในลุ่มแม่น้ำยมุนา และมีพระมารดาเป็นมนุษย์ คือพระนางสมุทชา ผู้เป็นพระธิดาของพระเจ้าพรหมทัต กษัตริย์เมืองพาราณสี ซึ่งครองราชสมบัติอยู่ขณะนั้น พระโอรสทรงดำรงตำแหน่งอุปราช พระราชาทรงระแวงว่าพระโอรสจะคิดขบฏ จึงมีโองการให้พระโอรสออกไปอยู่ให้ไกลเสียจากเมือง พระโอรสก็ปฏิบัติตามบัญชา เสด็จไปบวชอยู่ที่บริเวณแม่น้ำ ชื่อว่ายมุนา นางนาคตนหนึ่งสามีตาย ต้องอยู่แต่เพียงลำพัง เกิดความว้าเหว่จนไม่อาจทนอยู่ได้ในนาคพิภพ จึงขึ้นมาจากน้ำ ท่องเที่ยวไปตามริมฝั่ง มาจนถึงศาลาที่พักของพระราชบุตร นางนาคประสงค์จะลองใจดูว่านักบวชผู้พำนักอยู่ในศาลานี้ จะเป็นผู้ที่บวชด้วยใจเลื่อมใสอย่างแท้จริงหรือไม่ จึงจัดประดับประดาที่นอนในศาลานั้นด้วยดอกไม้หอม และของทิพย์จากเมืองนาค ครั้นพระราชบุตรกลับมาเห็นที่นอนจัดสวยงาม ก็ยินดีประทับนอนด้วยความสุขสบายตลอดคืน รุ่งเช้าก็ออกจากศาลาไป นางนาคก็แอบดูจึงรู้ว่านักบวชผู้นี้มิได้บวชด้วยความศรัทธาเต็มเปี่ยม ยังคงยินดีในของสวยงามตามวิสัยคนมีกิเลส จึงจัดเตรียมที่นอนไว้ดังเดิมอีก ในวันที่3 พระราชบุตรมีความสงสัยว่า ใครเป็นผู้จัดที่นอนอันสวยงามนี้ไว้ จึงไม่เสด็จออกไปป่าดังเคย แต่แอบดูอยู่บริเวณศาลานั่นเอง เมื่อนางนาคเข้ามาตกแต่งที่นอน พระราชบุตรจึงไต่ถามนางว่านางเป็นใครมาจากไหน นางนาคตอบว่านางเป็นนาคชื่อมารวิกา นางว้าเหวที่สามีตาย จึงออกมาท่องเที่ยวไป พระราชบุตรมีความยินดีจึงบอกแก่นางว่าหากนางพึงพอใจที่จะอยู่ที่นี่ พระราชบุตรก็จะอยู่ด้วยกับนาง นางนาคมารวิกาก็ยินดี ทั้งสองจึงอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยา จนนางนาคประสูติโอรสองค์หนึ่ง ชื่อว่าสาครพรหมทัต การต่อมาก็ประสูติพระธิดาชื่อว่าสมุทชา ครั้นเมื่อพระเจ้าพรหมทัตสวรรคต บรรดาเสนาอำมาตย์ทั้งหลายไม่มีผู้ใดทราบว่าพระราชบุตรประทับอยู่ที่ใด บังเอิญพรานป่าผู้หนึ่ง เข้ามาแจ้งข่าวว่าตนได้เคยเที่ยวไปแถบแม่น้ำยมุนา และได้พบพระราชบุตรประทับอยู่บริเวณนั้นอำมาตย์จึงได้จัดกระบวนเชิญเสด็จพระราชบุตรกลับมาครองเมือง พระราชบุตรทรงถามนางนาคมารวิกาว่าจะไปอยู่เมืองพาราณสีด้วยกันหรือไม่ นางนาคทูลว่าวิสัยนาคนั้นโกรธง่ายและมีฤทธิ์ร้าย หากหม่อมฉันเข้าไปอยู่ในวัง แล้วมีผู้ใดทำให้โกรธ เพียงหม่อมฉันถลึงตามอง ผู้นั้นก็จะมอดไหม้ไป พระองค์พาโอรสธิดากลับไปเถิด ส่วนหม่อมฉันขอทูลลากลับไปอยู่เมืองนาคตามเคย พระราชบุตรจึงพาโอรสธิดากลับไปพาราณสี อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่โอรสธิดาเล่นน้ำอยู่ในสระ เกิดตกใจกลัวเต่าตัวหนึ่ง พระบิดาจึงให้คนจับเต่านั้นไปทิ้งที่วังน้ำวนในแม่น้ำยมุนา เต่าจมลงไปถึงเมืองนาค เมื่อถูกพวกนาคจับไว้ เต่าก็ออกอุบายบอกแก่นาคว่าเราเป็นทูตของพระราชาพาราณสี พระองค์ให้เรามาเฝ้าท้าวทัตตรส พระราชทานพระธิดาให้เป็นพระชายาของท้าวทัตตรส เมืองพาราณสีกับนาคพิภพจะได้เป็นไมตรีกัน ท้าวทัตตรสทรงทราบก็ยินดี สั่งให้นาคสี่ตนเป็นทูตนำบรรณาการไปถวายพระราชาพาราณสี และขอรับตัวพระธิดามาเมืองนาค พระราชาทรงแปลกพระทัยจึงตรัสกับนาคว่ามนุษย์กับนาคนั้นต่างเผ่าพันธุ์กัน จะแต่งงานกันนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ เหล่านาคได้ฟังดังนั้นจึงกลับไปกราบทูลท้าวทัตตรสว่าพระราชาพาราณสีทรงดูหมิ่นว่านาคเป็นเผ่าพันธุ์งูไม่คู่ควรกับพระธิดาท้าวทัตตรสทรงพิโรธตรัสสั่งให้ฝูงนาคขึ้นไปเมืองมนุษย์ไปเที่ยวแผ่พังพานแสดงอิทธิฤทธิอำนาจตามที่ต่างๆแต่มิให้ทำร้ายชาวเมืองในที่สุดพระราชาก็จำพระทัยส่งนางสมุทชาให้ไปเป็นชายาท้าวทัตตรสนางสมุทชาไปอยู่เมืองนาคโดยไม่รู้ว่าเป็นเมืองนาคเพราะท้าวทัตตรสให้เหล่าบริวารแปลงกายเป็นมนุษย์ทั้งหมดนางอยู่นาคพิภพด้วยความสุขสบายจนมีโอรสสี่องค์ชื่อว่าสุทัศนะ ทัตตะ สุโภคะ และอริฏฐะ อยู่มาวันหนึ่งอริฏฐะได้ฟังนาคเพื่อนบอกว่าพระมารดาของตนไม่ใช่นาคจึงทดลองดูโดยเนรมิตกายกลับเป็นงูขณะที่กำลังกินนมแม่อยู่นางสมุทชาเห็นลูกกลายเป็นงูก็ตกพระทัยปัดอริฏฐะตกจากตักเล็บของนางไปข่วนเอาในตาของอริฏฐะบอดไปข้างหนึ่ง ตั้งแต่นั้นมานางจึงรู้ว่าได้ลงมาอยู่เมืองนาค ครั้นเมื่อพระโอรสทั้งสี่เติบโตขึ้น ท้าวทัตตรสก็ทรงแบ่งสมบัติให้ครอบครองคนละเขต ทัตตะผู้เป็นโอรสองค์ที่สองนั้น มาเฝ้าพระบิดามารดาอยู่เป็นประจำ ทัตตะเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด ได้ช่วยพระบิดาแก้ไขปัญหาต่างๆอยู่เป็นนิจ แม้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเทวดา ทัตตะก็แก้ไขได้ จึงได้รับยกย่องสรรเสริญว่า เป็นผู้ปรีชาสามารถ ได้รับขนานนามว่าภูริทัต คือทัตตะผู้เรืองปัญญา ภูริทัตได้เคยไปเห็นเทวโลกว่าเป็นที่น่ารื่นรมจึงตั้งใจว่าจะรักษาอุโบสถศีลเพื่อจะได้ไปเกิดในเทวโลก จึงทูลขออนุญาตพระบิดาก็ได้รับอนุญาต แต่ท้าวทัตตรสสั่งว่ามิให้ออกไปรักษาอุโบสถนอกเขตเมืองนาค เพราะอาจเป็นอันตราย ครั้นเมื่อรักษาศีลอยู่ในเมืองนาค ภูริทัตรำคาญว่าพวกฝูงนาคบริวารได้ห้อมล้อมปรนนิบัติ ตั้งแต่นั้นมาภูริทัตก็ขึ้นไปรักษาอุโบสถศีลอยู่ที่จอมปลวก ใกล้ต้นไทรริมแม่น้ำยมุนา ภูริทัตตั้งจิตอธิษฐานว่าแม้ผู้ใดจะต้องการหนัง เอ็น กระดูก เลือดเนื้อของตน ก็จะยอมบริจาคให้ ขอเพียงให้ได้รักษาศีลให้บริสุทธิ์ ครั้งนั้นมีนายพรานชื่อเนสาทออกเที่ยวล่าสัตว์ เผอิญได้พบภูริทัตเข้า สอบถามรู้ว่าเป็นโอรสของราชาแห่งนาค ภูริทัตเห็นว่าเนสาทเป็นพรานมีใจหยาบช้า อาจเป็นอันตรายแก่ตน จึงบอกแก่พรานเนสาทว่า เราจะพาท่านกับลูกชายไปอยู่เมืองนาคของเรา ท่านทั้งสองจะมีความสุขสบายในเมืองนาคนั้น พรานเนสาทลงไปอยู่ในเมืองนาคได้ไม่นาน เกิดคิดถึงเมืองมนุษย์ จึงปรารภกับภูริทัตว่า ข้าพเจ้าอยากจะกลับไปเยี่ยมญาติพี่น้อง แล้วจะออกบวชรักษาศีลอย่างท่านบ้าง ภูริทัตรู้ด้วยปัญญาว่าพรานจะเป็นอันตรายแก่ตน จึงต้องพาพรานกลับเมืองมนุษย์ พรานพ่อลูกก็ออกล่าสัตว์ต่อไปตามเดิม พญาครุฑตนหนึ่ง อาศัยอยู่บนต้นงิ้วทางมหาสมุทรด้านใต้ วันหนึ่งขณะออกไปจับนาคกิน นาคเอาหางพันกิ่งไทรที่อยู่ท้ายศาลาพระฤๅษีจนต้นไทรถอนรากติดมาด้วย ครั้นครุฑฉีกท้องนาคกินมันเหลว แล้วทิ้งร่างนาคลงไปจึงเห็นว่ามีต้นไทรติดมาด้วย ครุฑรู้สึกว่าได้ทำผิด โดยถอนเอาต้นไทรที่พระฤๅษีเคยอาศัยร่มเงา จึงแปลงกายเป็นหนุ่มน้อยไปถามพระฤๅษีว่าเมื่อต้นไทรถูกถอนเช่นนี้ กรรมจะตกอยู่กับใคร พระฤๅษีตอบว่าทั้งครุฑและนาคต่างก็ไม่มีเจตนาจะถอนต้นไทรนั้น กรรมจึงไม่มีแก่ผู้ใดทั้งสิ้น ครุฑดีใจจึงบอกกับพระฤๅษีว่าตนคือครุฑ เมื่อพระฤๅษีช่วยแก้ปัญหาให้ตนสบายใจขึ้น ก็จะสอนมนต์ชื่ออาลัมพาย อันเป็นมนต์สำหรับครุฑใช้จับนาคให้แก่พระฤๅษี อยู่มาวันหนึ่ง มีพราหมณ์ซึ่งเป็นหนี้ชาวเมืองมากมาย จนคิดฆ่าตัวตายจึงเข้าไปในป่า เผอิญได้พบพระฤๅษีจึงเปลี่ยนใจ อยู่ปรนนิบัติพระฤๅษีจนพระฤๅษีพอใจ สอนมนต์อาลัมพายให้แก่พราหมณ์นั้น พราหมณ์เห็นทางจะเลี้ยงตนได้จึงลาพระฤๅษีไป เดินสาธยายมนต์ไปด้วย นาคที่ขึ้นมาเล่นน้ำได้ยินเสียงมนต์ก็ตกใจ พากันหนีลงน้ำไปหมด ลืมดวงแก้วสารพัดนึกเอาไว้บนฝั่ง พราหมณ์หยิบดวงแก้วนั้นแล้วเดินต่อไป ฝ่ายพรานเนสาทก็เที่ยวล่าสัตว์อยู่ เห็นพราหมณ์เดินถือดวงแก้วมา จำได้ว่าเหมือนดวงแก้วที่ภูริทัตเคยให้ดู จึงออกปากขอ และบอกแก่พราหมณ์ว่า หากพราหมณ์ต้องการอะไรก็จะหามาแลกเปลี่ยน พราหมณ์บอกว่าต้องการรู้ที่อยู่ของนาค เพราะตนมีมนต์จับนาค พรานเนสาทจึงพาไปบริเวณที่รู้ว่าภูริทัตเคยรักษาศีลอยู่ เพราะความโลภอยากได้ดวงแก้ว โสมทัตผู้เป็นลูกชายเกิดความละอายใจที่บิดาไม่ซื่อสัตย์คิดทำร้ายมิตร จึงหลบหนีไปในระหว่างทาง เมื่อไปถึงที่ภูริทัตรักษาศีลอยู่ ภูริทัตลืมตาขึ้นดูก็รู้ว่าพราหมณ์คิดทำร้ายตน แต่หากจะตอบโต้ ถ้าพราหมณ์เป็นอันตรายไปศีลของตนก็จะขาด ภูริทัตปรารถนาจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ จึงหลับตาเสีย ขดกายแน่นิ่งไม่เคลื่อนไหว พราหมณ์ก็ร่ายมนต์อาลัมพายเข้าไปจับภูริทัตไว้ กดศีรษะ อ้าปากออก เขย่าให้สำรอกอาหารออกมา และทำร้าย จนภูริทัตเจ็บปวดแทบสิ้นชีวิต แต่ก็ไม่ได้ตอบโต้ พราหมณ์จับภูริทัตใส่ย่ามตาข่าย แล้วนำไปออกแสดงให้ประชาชนดูเพื่อหาเงิน พราหมณ์บังคับให้ภูริทัตแสดงฤทธิ์ต่างๆ ให้เนรมิตตัวให้ใหญ่บ้าง เล็กบ้าง ให้ขด ให้คลาย แผ่พังพาน ให้ทำสีกายเป็นสีต่างๆ พ่นไฟ พ่นควัน พ่นน้ำ ภูริทัตก็ยอมทุกอย่าง ชาวบ้านที่มาดู เวทนาสงสาร จึงให้ข้าวของเงินทอง พราหมณ์ก็ยิ่งโลภ พาภูริทัตไปเที่ยวแสดง จนมาถึงเมืองพาราณสี จึงกราบทูลพระราชาว่าจะให้นาคแสดงฤทธิ์ถวายให้ทอดพระเนตร ขณะนั้นสมุทชาผิดสังเกตที่ภูริทัตหายไปไม่มาเฝ้า จึงถามหา ในที่สุดก็ทราบว่าภูริทัตหายไป พี่น้องของภูริทัตจึงทูลว่าจะออกติดตาม สุทัศนะจะไปโลกมนุษย์ สุโภคะไปป่าหิมพานต์ อริฏฐะไปเทวโลก ส่วนนางอัจจิมุก ผู้เป็นน้องสาวต่างแม่ของภูริทัตขอตามไปกับสุทัศนะพี่ชายใหญ่ด้วย เมื่อติดตามมาถึงเมืองพาราณสี สุทัศนะได้ข่าวว่ามีนาคถูกจับมาแสดงให้คนดู จึงตามไปจนถึงบริเวณที่แสดง ภูริทัตเห็นพี่ชายจึงเลื้อยเข้าไปหา ซบหัวร้องไห้อยู่ที่เท้าของสุทัศนะ แล้วจึงเลื้อยกลับไปเข้าที่ขังของตนตามเดิม พราหมณ์จึงบอกกับสุทัศนะว่าท่านไม่ต้องกลัว ถึงนาคจะกัดท่าน ไม่ช้าก็จะหาย สุทัศนะตอบว่า เราไม่กลัวดอก นาคนี้ไม่มีพิษ ถึงกัดก็ไม่มีอันตราย พราหมณ์กล่าวหาว่าสุทัศนะดูหมิ่นว่าตนเอานาคไม่มีพิษมาแสดง จึงเกิดการโต้เถียงกันขึ้น สุทัศนะจึงท้าว่าเขียดตัวน้อยของเรานั้นยังมีพิษมากกว่านาคของท่านเสียอีก จะเอามาลองฤทธิ์กันดูก็ได้ พราหมณ์กล่าวว่าหากจะให้สู้กันก็ต้องมีเดิมพันจึงจะเหมาะสม สุทัศนะจึงทูลขอพระราชาพาราณสีให้เป็นผู้ประกันให้ตน โดยกล่าวว่าพระราชาจะได้ทอดพระเนตรการต่อสู้ระหว่างนาคกับเขียดเป็นการตอบแทน พระราชาก็ทรงยอมตกลงประกันให้ สุทัศนะเรียกนางอัจจิมุกออกมาจากมวยผม ให้คายพิษลงบนฝ่ามือ3หยด แล้วทูลว่าพิษของเขียดน้อยนี้แรงนัก เพราะนางเป็นธิดาท้าวทัตตรสราชาแห่งนาค หากพิษนี้หยดลงบนพื้นดิน พืชพันธุ์ไม้จะตายหมด หากโยนขึ้นไปในอากาศ ฝนจะไม่ตกเป็นเวลา7 ปี ถ้าหยดลงในน้ำ สัตว์น้ำจะตาย สุทัศนะจึงทูลขอให้ขุดบ่อ3บ่อ บ่อแรกใส่ยาพิษ บ่อที่2ใส่โคไม บ่อที่3ใส่ยาทิพย์ แล้วจึงหยดพิษลงในบ่อแรก ก็เกิดควันลุกจนเป็นเปลวไฟลามไปติดบ่อที่2และ3 จนกระทั่งยาทิพย์ไหม้หมดไฟจึงดับ พราหมณ์ตัวร้ายซึ่งยืนอยู่ข้างบ่อ ถูกไอพิษจนผิวหนังลอก กลายเป็นขี้เรื้อนด่างไปทั้งตัว จึงร้องขึ้นว่า ข้าพเจ้ากลัวแล้ว ข้าพเจ้าจะปล่อยนาคนั้นให้เป็นอิสระ ภูริทัตได้ยินดังนั้น ก็เลื้อยออกมาจากที่ขัง เนรมิตกายเป็นมนุษย์ พระราชาจึงตรัสถามความเป็นมา ภูริทัตจึงตอบว่า ข้าพเจ้าและพี่น้องเป็นโอรสธิดาของท้าวทัตตรส ราชาแห่งนาคกับนางสมุทชา ข้าพเจ้ายอมถูกจับมา ยอมให้พราหมณ์ทำร้ายจนบอบช้ำ เพราะปรารถนาจะรักษาศีล บัดนี้ข้าพเจ้าเป็นอิสระแล้ว จึงขอลากลับไปเมืองนาคตามเดิม พระราชาทรงดีพระทัย เพราะทราบว่าภูริทัตเป็นโอรสของนางสมุทชา น้องสาวของพระองค์ที่บิดายกให้แก่ราชานาคไป จึงเล่าให้ภูริทัตและพี่น้องทราบว่า เมื่อนางสมุทชาไปสู่เมืองนาคแล้ว พระบิดาก็เสียพระทัย จึงสละราชสมบัติออกบวช พระองค์จึงได้ครองเมืองพาราณสีต่อมา พระราชาประสงค์จะให้นางสมุทชาและบรรดาโอรสได้ไปเฝ้าพระบิดา จะได้ทรงดีพระทัย สุทัศนะทูลพระราชาว่า ข้าพเจ้าจะกลับไปทูลให้พระมารดาทราบ ขอให้พระองค์ไปรออยู่ที่อาสมของพระอัยกาเถิด ข้าพเจ้าจะพาพระมารดาและพี่น้องตามไปภายหลัง ทางฝ่ายพรานผู้ทำร้ายภูริทัตเพราะหวังดวงแก้วสารพัดนึก เมื่อตอนที่พราหมณ์โยนดวงแก้วให้นั้นรับไม่ทัน ดวงแก้วจึงตกลงบนพื้น และแทรกธรณีกลับคืนสู่เมืองนาค พรานจึงสูญเสียดวงแก้ว สูญเสียลูกชาย และเสียไมตรีกับภูริทัต เที่ยวซัดเซพเนจรไป ครั้นได้ข่าวว่าพราหมณ์ผู้จับนาคกลายเป็นโรคเรื้อนเพราะพิษนาคก็ตกใจกลัวปรารถนาจะล้างบาปจึงไปยังริมแม่น้ำยมุนาประกาศว่าข้าพเจ้าได้ทำร้ายมิตรคือภูริทัตข้าพเจ้าปรารถนาจะล้างบาปพรานกล่าวประกาศอยู่หลายครั้งเผอิญขณะนั้นสุโภคะกำลังเที่ยวตามหาภูริทัตอยู่ได้ยินเข้าจึงโกรธแค้นเอาหางพันขาพรานลากลงน้ำให้จมแล้วลากขึ้นมาบนดินไม่ให้ถึงตายทำอยู่เช่นนั้นหลายครั้งพรานจึงร้องถามว่านี่ตัวอะไรกันทำไมมาทำร้ายเราอยู่เช่นนี้ทรมานเราเล่นทำไมสุโภคะตอบว่าตนเป็นลูกราชานาคพรานจึงรู้ว่าเป็นน้องภูริทัตก็อ้อนวอนขอให้ปล่อยและกล่าวแก่สุโภคะว่าท่านรู้หรือไม่เราเป็นพราหมณ์ท่านไม่ควรฆ่าพราหมณ์เพราะพราหมณ์เป็นผู้บูชาไฟเป็นผู้ทรงเวทและเลี้ยงชีพด้วยการขอท่านไม่ควรทำร้ายเราสุโภคะไม่ทราบจะตัดสินใจอย่างไรจึงพาพรานลงไปเมืองนาคคิดจะไปขอถามความเห็นจากพี่น้อง เมื่อไปถึงประตูเมืองนาคก็พบอริฏฐะนั่งรออยู่อริฏฐะนั้นเป็นผู้เลื่อมใสในพราหมณ์ครั้นรู้ว่าพี่ชายจับพราหมณ์มาจึงกล่าวสรรเสริญคุณของพราหมณ์สรรเสริญความยิ่งใหญ่ของพรหมและกล่าวว่าพราหมณ์เป็นบุคคลที่ไม่สมควรจะถูกฆ่าไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆการฆ่าพราหมณ์ซึ่งเป็นผู้บูชาไฟนั้นจะทำให้เกิดความเสียหายใหญ่หลวงสุโภคะกำลังลังเลใจไม่ทราบจะทำอย่างไรเมื่อภูริทัตกลับมาถึงได้ยินคำของอริฏฐะจึงคิดว่าอริฏฐะนั้นเป็นผู้เลื่อมใสพราหมณ์และการบูชายัญของพราหมณ์จำเป็นที่จะต้องกล่าววาจาหักล้างมิให้ผู้ใดคล้อยตามในทางที่ผิดภูริทัตจึงกล่าวชี้แจงแสดงความเป็นจริงและในที่สุดได้กล่าวว่าการบูชาไฟนั้นหาได้เป็นการบูชาสูงสุดไม่หากเป็นเช่นนั้นคนเผาถ่านคนเผาศพก็สมควรจะได้รับยกย่องว่าเป็นผู้บูชาไฟยิ่งกว่าพราหมณ์หากการบูชาไฟเป็นสูงสุดการเผาบ้านเมืองก็คงได้บุญสูงสุดแต่หาเป็นเช่นนั้นไม่หากการบูชายัญจะเป็นบุญสูงสุดจริงพราหมณ์ก็น่าจะเผาตนเองถวายเป็นเครื่องบูชาแต่พราหมณ์กลับบูชาด้วยชีวิตของผู้อื่นเหตุใดจึงไม่เผาตัวเองเล่าอริฏฐะกล่าวว่าพรหมเป็นผู้ทรงคุณยิ่งใหญ่เป็นผู้สร้างโลกภูริทัตตอบว่าหากพรหมสร้างโลกจริงไฉนจึงสร้างให้โลกมีความทุกข์ทำไมไม่สร้างให้โลกมีแต่ความสุขทำไมพรหมไม่สร้างให้ทุกคนมีความเท่าเทียมกันเหตุใดจึงแบ่งเป็นชนชั้นวรรณะคนที่อยู่ในวรรณะต่ำเช่นศูทรจะไม่มีโอกาสมีความสุขเท่าเทียมผู้อื่นได้เลยพราหมณ์ต่างหากที่พยายามยกย่องวรรณะของตนขึ้นสูงและเหยียดหยามผู้อื่นให้ต่ำกว่าโดยอ้างว่าพราหมณ์เป็นผู้รับใช้พรหม เช่นนี้จะถือว่าพราหมณ์ทรงคุณยิ่งใหญ่ได้อย่างไร ภูริทัตกล่าววาจาหักล้างอริฏฐะด้วยความเป็นจริง ซึ่งอริฏฐะไม่อาจโต้เถียงได้ ในที่สุดภูริทัตจึงสั่งให้นำพรานไปให้พ้นเสียจากเมืองนาค แต่ไม่ให้ทำอันตรายใด จากนั้นภูริทัตก็พาพี่น้องและนางสมุทชาผู้เป็นมารดากลับไปเมืองมนุษย์เพื่อไปเฝ้าพระบิดา ภูริทัตขออยู่ที่ศาลากับพระอัยกา บำเพ็ญเพียรรักษาอุโบสถศีลด้วยความสงบ ดังที่เคยตั้งปณิธานไว้ว่า ข้าพเจ้าจะมั่นคงในการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ จะไม่ให้ศีลต้องมัวหมอง ไม่ว่าจะต้องเผชิญความทุกข์ยากอย่างไร ข้าพเจ้าจะอดทนอดกลั้น ตั้งมั่นอยู่ในศีลตลอดไป